สวัสดีครับ เช้าวันที่วันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ก็มาดูก็มา พบกันเช่นเคย วันนี้เราจะมาแชร์รถยนต์ Volkswagen กันนะครับ ก็ผมได้ render ไว้แล้วนะครับ file size นะครับ <coughs> โมเดลตัวนี้ก็อยู่ที่ สิบสอง เมก สิบสองจุดสี่เจ็ดหก เมกะไบต์ เหมือนเคยขอเช็คข่าวของประจำวันกันหน่อย แบงค์ห้องดิส นะครับ ก็เป็นประจำทุกวัน แล้วก็ต้องเช็คข่าวข่าวข่าวสารบ้านเมืองกันเล็กน้อย เพราะว่า ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น สั้นๆ สารเศรษฐกิจ Charity Golf เปิดพอร์ต เอส ซี บี สิบคูณสิบ เท่า ลงทุน สิบสี่ บริษัท เท Tech Company Startup โอ้ เอส ซี บี นี่ก็ลงทุนเยอะนะครับ น่าสนใจมาก เอส ซี บี แล้วก็ เอฟ สามสิบห้า เร่งวาทะเร่งด่วนเกมมหาอำนาจกระชับพื้นที่ เราจะซื้อ เอฟ สามสิบห้า เหรอครับ ประเทศไทยจะซื้อ เอฟ สามสิบห้า เหรอครับ ภาษีหุ้น ภาษีคริปโต เอาเข้าไปนะครับ วุ่นวายกันไปใหญ่ ปลูกกัญชาไว้หลังบ้าน ใครว่าทำได้ไหม ปลูกกัญชาก็ไม่ได้นะครับ หลังบ้าน เราต้องระวังนะครับ เอฟ สามสิบห้า ครับ เราจะซื้อ เอฟ สามสิบห้า จะซื้อ เอ่อ ภาษีหุ้น ภาษีคริปโต เกมถนัดงัด งัดอะไร ที่อปชล พพปชล ประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ขยี้ปมกวนล้มลุงเลือกคนรวย ปลูกกัญชาไว้หลังบ้านไม่ได้นะครับ มาดูข่าวล่างพยากรณ์เจ็ดวันข้างหน้าเหนืออีสานเลนอีก จุฬาภรณ์เตรียมฉีดวัคเข็มสาม เครื่องตรวจ เอ ที เค เปิดนักเรียนตอนไซต์ยิ่งตรวจก็ยิ่งเจอนะครับ ตอนนี้ก็เป็น แปดพัน แล้วเมื่อตอนต้นต้นมกราก็ สามพัน ต่อวันนี้เป็น แปดพัน กลับไปอีกแล้ว โอเค ก็ ประมาณนี้สำหรับข่าวข่าว อ่าเราก็ copy ลากสับโมเดลนะครับ เหมือนเดิม แล้วเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ไฟล์ open มาดูกันหน่อย <coughs> ไฟล์ขนาด สิบสอง เมกะไบต์ ได้รถกี่คันนะครับ ผม render ไว้แล้วก็เป็นภาพข้างหน้า ก็ตั้ง sub folder ไว้แล้วนะครับ กด open โอเค เอาเพื่อนๆดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ตามลิงก์ข้างที่อยู่ด้านล่างใต้ description ของตัว YouTube นี้ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เท่านั้นเองเป็นกำลังใจให้นะครับ อ่าฮะ โอเคมาเครื่องจะกระตุกมาสองวันแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง อือฮึ เอาละมาดู ก็มีรถทั้งหมดสี่คันนะครับ ก็น้องโมเดลที่แจกไปคราวที่แล้วก็มาอยู่ด้วยนะครับ เป็น มีรถเต่านะครับ Volkswagen รุ่นคลาสสิกสีดำ กดเจ็ดนิดนึงนะครับ ดู polygon ตัวนี้ครับ เวลาจะใช้ก็แยก save แยกไปใช้เป็นตัวๆไปนะครับ แล้วแต่ถนัด โอเค ทั้ง scene นี้นะครับ ทั้ง scene นี้มี สองแสน polygon นะครับสองแสนเกือบเกือบสามแสน polygon นะครับสองแสนแปดหมื่น เจ็ดพัน แปดสิบหก polygon หนึ่งแสนห้าหมื่น สามพันหกร้อยสี่สิบเจ็ดโพเอ่อ vertex ก็มีรถ Volkswagen หนึ่งคันนะครับ โอเค เป็นกรุ๊ปอยู่หรือเปล่า น่าจะเป็นกรุ๊ปนะครับ ผมทำกรุ๊ปไว้ จริงๆ เราไม่ต้องทำกรุ๊ปแยก เราไม่ต้องทำแยกชิ้นก็ได้นะครับ เราทำแล้วก็ attach รวมโมเดลไปทั้งหมดนะครับ ติดขอบสีชมพูนะครับ เวลาจะปิดปิดกรุ๊ป เวลาจะเข้าไปแก้กรุ๊ปก็ group open นะครับ อันนี้ก็รถเต่า รุ่นนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับ ไม่ค่อยถนัดเรื่อง Volkswagen แต่ว่ารุ่นนี้เห็นก็ชอบเหมือนกันนะครับ คลาสสิกความโค้งมนแล้วก็ มีเวสป้าหนึ่งคันนะครับ เวสป้าหนึ่งคัน ก็มา test render กันเลยครับว่าถ้าอย่างนี้จะ นานแค่ไหน render setup นะครับ ก็เหมือนเคยเราจะแยกเป็นสองเฟรม เพื่อจะให้รวดเร็วในแต่ละวันนะครับ ก็พยายามจะกระชับเวลาให้ตอนรีวิวโมเดลเนี่ยเร็วที่สุดนะครับ เพื่อจะได้เพื่อนๆก็ เห็นโมเดลกันก่อนจะได้มีประโยชน์ เพราะว่าถ้า ดาวน์โหลดไปเลยแล้วก็ เอาไปดูแล้วก็ไม่ชอบไม่ได้ใช้ก็ ลบทิ้งก็เสีย space พื้นที่อย่างไรยังไงก็เสียเวลานะครับ เวลาสำคัญ ก็ ชีวิตเรามีเวลาเดินถอยหลังอย่างเดียวนะ เวลานับถอยหลังอย่างเดียวนะครับ โอเค เวลาเรียกเอ่อ warm up ก็ config viewport นะครับ เรียกสองเฟรม background ผม backdrop ผมสร้างเป็น backdrop สีขาวไว้ข้างหลังนะครับ สร้างเป็น backdrop สีขาวไว้ข้างหลัง โอเค layout นะครับสอง layout apply เจ็ดแสนแปดโอเค เป็นสองวิวก็จริง แต่วิวนี้เราจะเปิดไว้เฉยๆ เพราะเอาเดี๋ยวเดี๋ยว render frame ทับก็จะได้เห็น แล้วก็โหลด render preset เหมือนเคย เพื่อนๆท่านไหนสนใจ render preset ที่ อย่างที่ผมนะครับ ทุกเช้าผมทำมาคือเปิดแล้วก็โหลด ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ สั่งซื้อได้นะครับ Render Preset ตัวนี้ช่วยให้ทำงานก็ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นไม่ได้ไม่ได้แพงเลยที่เอาไปใช้งานได้นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องด้วยผมแชร์โมเดลให้ทุกๆทุกวันอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์เพื่อนจะได้เอาไปใช้ทำงานกัน โอเค <coughs> รู้สึกว่าเครื่องจะอืดมากนะครับ ก็มาดูกันหน่อย ใจเย็นนิดนึงนะครับ ใจเย็นนิดนึง พยายามจะ พอดีเพราะ stream ด้วยเปิดเอ่อ สาม ดี Max ด้วยแล้วก็ render ด้วยหลายอย่างมันก็ตัว Vray ก็จะอืดๆนิดนึง ตอนหลังนี่ผมมาใช้ Vray ซะส่วนใหญ่ละ นะครับ ก็ตั้งเฟรมแล้วเราเลือกวิวนี้ แล้วเราก็ล็อกไว้ เวลาจะ render จะได้เป็นวิวนี้อย่างเดียวกด ไอ พี อาร์ หนึ่งครั้ง ไอ พี อาร์ อีกหนึ่งครั้ง อ๋อฮะ มาดูกัน เฟรมใหญ่มากเลยนะครับ ขออนุญาตย่อนิดนึง อ่า ทำงามเลยนะครับ โมเดลสวยมาก เดี๋ยวไปเดินดูกันสักหน่อยนะครับ ไฟล์ที่เป็น ไอ พี อาร์ โอเค อันนี้คือรถเต่า Volkswagen รุ่นคลาสสิก background ข้างหลังผมสร้างเป็น เอช ดี อาร์ ไอ ไฟล์ไว้นะครับ อันนี้ก็โอ้ข้างในสีแดงสวยเชียว แล้วก็รถตู้นะครับ รถตู้ โอเค Volkswagen รถตู้ โอ้ มี interior ข้างในด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนหลังนี้ผมจะจะทำเป็น interior ของงานพวกรถยนต์บ้างอะไรบ้างละ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไฟล์ประมาณ เอ่อ เมกะไบต์ไม่ใหญ่มากนะครับ ผมกลับไปที่กล้อง นะครับ ก็ดาวน์โหลดกันใช้ได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดกันใช้ได้เลยไม่ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ส่วน Render Preset ถ้าหรือหรือ Vray Material หรือ Corona Material Library ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ โอเค ขออนุญาตหยุดเพราะเครื่องกระตุกมากนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องแบบที่ไม่ต้องเอ่อ อ่านี่ก็เราก็ดู อือฮึ เดี๋ยวตั้งกล้องให้เห็น <coughs> เวสป้าเท่ๆข้างหน้านะครับ ใน viewport ตรงนี้นะครับ ก็เอารถเต่า Shift F นิดนึงจะได้เห็นเฟรม render นะครับ ก็รถเต่า ผมจะ create viewport ตรงนี้นะครับ create camera Standard camera ตรงนี้นะครับ ใน viewport นี้จะได้ล็อกวิวนี้ไว้ จะทำวิวสวยๆนะครับ แล้วก็เอารถเข้ากล้อง รถเต่าเข้ากล้อง ไปที่ camera นี่ อันนี้ โอเค เอาละวิวนี้แหละ แล้วเราก็มาดูกันหน่อยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ดาวน์โหลดไปใช้งานกันได้ไม่ไม่ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะ เอ่อ ขอแก้ material นิดนึงนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะ ดาวน์โหลดโมเดลก็ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ไม่มีไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไร ส่วน Render Preset ถ้าที่ที่ผมโหลดใช้ในทุกๆเช้าอย่างนี้นะครับ ก็ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามารถสั่งซื้อได้สนับสนุนช่องนิดนิดนึงเพื่อ อ่าจะได้มีกำลังใจในการเอาโมเดลมาไลฟ์มาแชร์กันต่อนะครับ ยังมีโมเดลอีก เป็นพันเป็นหมื่นโมเดลที่เตรียมไว้สำหรับเพื่อนๆให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับ อันนี้ผมจะแก้ Material ตัวนี้มันเป็นสีเขียวอยู่ นะครับ เป็นจะเปลี่ยนเป็น Vray Light Material ให้มัน glow แล้วกันเนาะ วิธีการแปลงเป็น Vray Light Material ก็สอดแทรกความรู้ให้ในนี้นะครับ ก็คือเราก็ไปเลือก อันนี้คือ Material ของ Vray Library นะครับ สั่งซื้อได้ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท Render เสร็จ ส่วน Render Up ก็ สองร้อยห้าสิบ บาท ถูกกว่า Material อีกนะครับ โอเค ผมจะเปลี่ยนให้ไฟ เพื่อเป็นเพื่อเป็นสนับสนุนช่องในการเอาโมเดลมาไลฟ์มาแชร์กันนะครับ โอเค เปลี่ยนไฟแล้วก็ทีนี้ก็หน้าไฟรถหน้าเวสป้าก็จะ glow จากสีเขียวเพราะเมื่อกี้ใส่ Material เป็นสีเขียวอยู่ แก้เป็นไฟให้ glow สว่างแล้ว โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ ดาวน์โหลดกันได้ฟรีเลยนะครับ ลิงก์ตาม description ข้างล่าง ขอบคุณครับสำหรับวันนี้